ชื่อเขาชื่ออะไรนะครับ อันเนี้ย
ข้าวมันไก่
หลุกละเกิมกาหลุกเนี่ยอันเนี้ย
เวียดนามครับ
อ๋อเหรอ เกิมกาลู
ครับแพงสุดนะแพงสุดนะ
กา
หกหมื่นนะ
กาลุกเหรอ่ะ
ลุกฮะลุก
เกิมกาลู
ลูกกาลุกคอมกาลุกเหรอ่ะ
เกิมเกิม
เกิม
เกิมเกิมกาลุกเนี่ย เป็นข้าวมันไก่ต้ม
เกิมกาลุกบอย stream stream
สตรีมสตรีม
yeah
เป็นไงอ่ะแล้วไอ้น้ำจิ้มนี่มันอะไรนะอะไรผสมบ้างไหม
เหมือน คือมีผงชูรสเกลือแล้วก็มะนาวพริกไทยรสชาติเหมือนผงมาม่าบ้านเราอะค่ะ
ผงชูรส แล้วอร่อยไหมอ่ะ แล้วไก่ไก่ต้มเป็นไงไก่ต้ม
เดี๋ยวลองชิมก่อนนะ ตัวเนื้อไก่ต้มเองใช่ไหมครับเดี๋ยวชิมกัน อืม ก็อร่อยนะ
ดีไหม
เหมือน
สู้ข้าวมันไก่สิงคโปร์ได้ไหม แถวประตูน้ำอ่ะ
มันคนละที่เพราะอันนี้มันเป็นข้าวมันไก่เวียดนาม
อ๋อโอเค
รสชาติมันคนละแบบกันอันมันจะนุ่มๆใช่ไหมข้าวมันไก่สิงคโปร์แต่อันนี้มันเหมือนเป็น
แล้วนี่มันเป็นไง
เหนียวเหนียว
มันเหมือนเป็นไก่เหนียวเราไปต้มอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นไก่บ้านมาครับเนี่ย
ครับผม
อ๋อที่ว่าเลี้ยงเลี้ยงกันขาย
ก็
ใช
แพงๆคืออันนี้เนี่ยนะ
่
ตัวมันจะเล็ก
อร่อยมาก
ๆมันจะ tender หน่อย
ใช่
ส่วนนี้ฮะอันนี้เป็น ไก่ทอดครับ อร่อยไหม เหมือนไก่ทอด เค เอฟ ซี ไหม
ไม่เหมือนคนละอย่าง
อ๋อไม่เหมือนเหรออ๋อเขาก็จะมีเครื่องเคียงไหมครับ
ใช่
พริกน้ำส้มซอส
ชิมไหม ชิมไก่ต้มดิลองชิม ไปเลย
แล้วก็เหมือนน้ำพริกเผาครับ
เดี๋ยวพี่แกะให้ ก็เนี่ยให้นิดเดียวไม่ให้เยอะหรอก
งานเป็นไงบ้างวะ
อร่อยแต่เหนียว
เหนียวเหรอ
เหนียวเหนียวไม่นิดนึงแต่อร่อยอร่อย
อืมแต่มันก็กรอบไหมกรอบไหม
กรอบมาก
อ๋อเนี่ยฮะข้าวมันไก่
เหมือนเอาไก่บ้านมาทำ
เวียดนาม